อารุมทรัพย์มหาปราบรุ่นแรกขณะนี้นได้เวลาอันเป็นสิริมงคลแล้วนะครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาบนทนนที่ดีนะครับได้ฟลันงมือขึ้นนะครับเพื่อน้องสักการะเทพพาดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันสมุหันโพจจสุเยนธรรพระมัจาเดสุกทาคินังกายกรรมวัดกรรมปัจจินังปักินังมโนกันมังเนีนตเตปาินังปราคินังนิกานตวันรพันตาเทียมกัทคินเนสังเ เตกานทะยามบาลวารันตานันาเดชนราขังปันานาบิสัมภาโสเนี่ยได้ชัยยัน